Airbus A สามร้อยแปดสิบ เป็นเครื่องบินโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบัน ผลิตโดยบริษัท Airbus จากยุโรปเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้า และเริ่มใช้งานจริงในเชิงพาณิชย์ครั้งแรกโดยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ในปี สองพันเจ็ด จุดเด่นของ A สามร้อยแปดสิบ คือมี สอง ชั้นตลอดลำสามารถจุผู้โดยสารได้มากกว่า แปดร้อย คนในแบบความหนาแน่นสูงสุด หรือประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนในแบบชั้นโดยสารผสมนี่คือเครื่องบินที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของการเดินทางทางอากาศระยะไกลโดยสิ้นเชิง การพัฒนา A สามร้อยแปดสิบ เริ่มขึ้นตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแข่งขันกับ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ซึ่งในตอนนั้นเป็นเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ที่สุดในโลก Airbus ต้องการสร้างเครื่องบินที่ไม่เพียงแต่ใหญ่กว่า แต่ยังเงียบกว่าประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นและมีความสะดวกสบายมากกว่า หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ A สามร้อยแปดสิบ แตกต่าง คือการออกแบบที่มีชั้นโดยสารสองชั้นเต็มตลอดความยาวของลำเครื่องไม่เหมือนกับ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ที่มีชั้นบนเพียงบางส่วนการมีสองชั้นเต็มช่วยให้จัดวางที่นั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงเพิ่มพื้นที่สำหรับห้องน้ำ ห้องพักผ่อนลูกเรือเลานอ หรือแม้แต่ห้องอาบน้ำในชั้น First Class ของบางสายการบิน เครื่องบินลำนี้มีปีกกว้างถึงประมาณ แปดสิบ เมตร หรือเกือบเท่าสนามฟุตบอลหนึ่งสนาม มีน้ำหนักเครื่องเปล่ากว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน และสามารถบินได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องหยุดเติมน้ำมันทำให้สามารถบินตรงจากลอนดอนไปซิดนีย์ได้โดยไม่แวะพัก นอกจากนี้ A สามร้อยแปดสิบ ยังใช้เครื่องยนต์ที่ทันสมัย เช่น Rolls-Royce Trent เก้าร้อย หรือ Engine Alliance จี พี เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ซึ่งให้พลังขับเคลื่อนสูงและประหยัดพลังงาน ภายในห้องโดยสารของ A สามร้อยแปดสิบ ได้รับการออกแบบให้มีความเงียบและความกว้างขวางมากกว่ารุ่นอื่นๆ ช่องเหนือศีรษะมีขนาดใหญ่แสงไฟในห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนสีเพื่อช่วยลดอาการเจ็ตแลกและระบบปรับอากาศมีความแม่นยำในการควบคุมอุณหภูมิ หลายสายการบินได้นำ A สามร้อยแปดสิบ มาให้บริการเช่น Emirates สิงคโปร์แอร์ไลน์ การทาส บริติชแอร์เวย์ ลูเอฟทันซา และอีกหลายสายการตกแต่งภายในก็แตกต่างกันออกไป บางสายมีบาร์ลอยฟ้าห้องประชุมหรือแม้แต่ห้องอาบน้ำแบบหรูหราในชั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยมีในเครื่องบินโดยสารอื่นๆ แต่แม้ว่า A สามร้อยแปดสิบ จะเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและความยิ่งใหญ่ มันก็เผชิญกับความท้าทายหลายประการ ตลาดการบินเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว สายการบินเริ่มหันไปใช้เครื่องบินลำตัวแคบที่ประหยัดพลังงานและยืดหยุ่นกว่า เช่น Boeing เจ็ดแปดเจ็ด หรือ Airbus A สามร้อยห้าสิบ ซึ่งสามารถบินไกลโดยใช้เครื่องยนต์เพียง สอง ตัวและมีต้นทุนการดำเนินงานที่ต่ำกว่า นอกจากนี้สนามบินหลายแห่งไม่สามารถรองรับ A สามร้อยแปดสิบ ได้ทันทีเนื่องจากต้องมีการปรับปรุงทางวิ่ง ลานจอดประตูเทียบเครื่องบินและทางเดินเชื่อมเนื่องจากขนาดของเครื่องที่ใหญ่กว่าปกติทำให้มีต้นทุนเพิ่มเติมทั้งในฝั่งสายการบินและสนามบิน ถึงแม้ Airbus จะวางแผนให้ A สามร้อยแปดสิบ เป็นหัวใจหลักของการเดินทางในยุคอนาคต แต่ยอดขายกลับไม่เป็นไปตามคาด และในปี สองพันสิบเก้า Airbus ประกาศยุติการผลิต A สามร้อยแปดสิบ ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามสายการบินหลายแห่งยังคงใช้งาน A สามร้อยแปดสิบ อยู่โดยเฉพาะ Emirates ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของรุ่นนี้ ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า A สามร้อยแปดสิบ ถูกจอดพักใช้งานเกือบหมดทั่วโลก เนื่องจากขนาดใหญ่และต้นทุนสูง แต่เมื่อการเดินทางกลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม หลายสายการบินได้นำ A สามร้อยแปดสิบ กลับมาใช้งานอีกครั้งเพราะยังไม่มีเครื่องบินรุ่นใดที่สามารถขนผู้โดยสารได้มากเท่านี้ในเที่ยวบินเดียว และผู้โดยสารจำนวนมากก็ยังชื่นชอบประสบการณ์การบินบนเครื่องบินลำนี้ ในสายตาของผู้โดยสาร A สามร้อยแปดสิบ ถือเป็นเครื่องบินที่ให้ประสบการณ์การเดินทางที่เงียบ สบายและมั่นคงที่สุดด้วยการออกแบบที่ดีและความใส่ใจในรายละเอียด แม้จะไม่ได้ประสบความสำเร็จทางธุรกิจเท่าที่ Airbus คาดหวัง แต่ A สามร้อยแปดสิบ ก็ได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์การบินอย่างแน่นอน อนาคตของ A สามร้อยแปดสิบ ยังคงเป็นคำถามที่น่าสนใจหลายสายการบินเริ่มทยอยปลดระวาง แต่ก็ยังมีบางสายการบินที่ลงทุนในการปรับปรุงภายในเครื่องเพื่อใช้งานต่ออีกหลายปี เครื่องบินรุ่นนี้จึงยังไม่จากไปไหนในเร็ววัน สำหรับคนรักการบินหรือผู้โดยสารทั่วไป การได้ขึ้น A สามร้อยแปดสิบ อย่างน้อยสักครั้งก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาด เพราะคุณกำลังนั่งอยู่บนผลงานวิศวกรรมที่น่าทึ่งที่สุดลำหนึ่งของโลก เป็นตัวแทนของยุคทองแห่งการบิน ที่เทคโนโลยีความฝันและความเป็นไปได้มาบรรจบกันบนท้องฟ้า